กระซิบบอกเราขอนำเสนอรถกระบะมือสองราคาตัดถูกกว่าเต็นท์นะคะ รถกระบะคันนี้นะคะเป็นรถ Mazda BT50 ค่ะ 4 ประตูสีขาว ติดฟิล์มแล้วค่ะทุกท่านคันใหญ่ๆนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงค่ะ สภาพยังดีนะคะ ขับขี่วิ่งได้ปกติและที่สำคัญ ราคาถูกค่ะทุกท่านถูกกว่าเต็นท์แน่นอนนะคะ คันนี้ค่ะทางด้านเจ้าของมาส่งต่อในราคา 189,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นราคาตัดเงินสดนะคะ Mazda BT50 PRO เครื่อง 2.2 รถ 4 ประตูเกียร์ธรรมดาค่ะ รถปี 2013 นะคะ คอนโซลสวยไม่แตกไม่ร้าว ภายในกว้างๆ สภาพดีมาก เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะคะ เครื่องดีค่ะ เครื่องเดินนิ่งๆ เรียบๆ ไม่สะดุดนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ ความร้อนปกติ น้ำไม่ดัน ภาษีไม่ขาดค่ะ สามารถขับวิ่งได้ปกติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกล เดินทางใช้งานได้สะดวกคล่องตัวนะคะ 189,000 บาท พร้อมให้ท่านจับจองเป็นเจ้าของกันแล้วค่ะ ถ้าหากว่าถูกใจไปดูตัวจริงกันก่อนได้นะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โทรคุยสอบถาม โทรนัดดูรถ ติดต่อด้วยตนเองตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แนะนำให้นัดล่วงหน้าและไปดูรถก่อนตัดสินใจค่ะ แอดมินขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ